โอ้โห ไข่ปลาเต็มพุงขนาดนี้ ไม่แกงส้มก็พลาดแล้วแหละ เคล็ดลับความหรอยมันอยู่ที่เครื่องแกง เครื่องแกงส้มป้ายารสชาติจะเข้มข้น เผ็ดกำลังดี ส่วนเคยกุ้งบุ๋มจะใส่สัดส่วนเท่าๆกันค่ะ เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้ว น้ำปรุงคลักๆก็ใส่ปลาลงไปเลย ปลาวันนี้จะใช้เป็นปลากดทะเลค่ะ บุ๋มซื้อมาจากตลาดนัด ถาดหนึ่งหกตัวหนึ่งร้อยบาท ตามด้วยมะลิหรือว่าสับปะรด บุ๋มจะปรุงรสเกลือน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรส มะลิเวลาเอามาแกงส้มพันนี้จะทำให้น้ำแกงหวาน ความเปรี้ยวก็กำลังดีเลยค่ะ พอปลาสุกบุ๋มจะราดน้ำส้มนาวเพิ่มความเปรี้ยวอีกสักนิด แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มปลากดทะเลเนื้อมันๆ แกงกับมะลิออกหวานๆเปรี้ยวๆ หายว่าหรอยนัดค่ะ แกงส้มสีสวยน่ากินมาก ถ้าอยากทำแกงส้มให้หรอยพันนี้ สั่งเครื่องแกงทางร้านบุ๋มมาได้ค่ะ เข้มข้นถึงเครื่องรับรองใครทำก็หรอย แกงส้มเสร็จแล้วมากินข้าวกันดีหว่าค่ะ ผักหน่อวันนี้จะมีเป็นลูกตอ